สวัสดีครับ Quick Review จาก ECMALL วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นไฟสำหรับงานวิดีโอนะแบรนด์ Nanlite นะ Forza สามร้อย บี ตัวนี้เปิดกล่องมาปุ๊บจะเจอกระเป๋าใบนี้เลย กระเป๋าจะเป็นกระเป๋าผ้านะครับ ด้านในจะบุเป็นฟองน้ำกันกระแทกให้ไฟเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอุปกรณ์นะครับที่มีมาในกล่องนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวไฟนะครับหม้อแปลง เอ ซี adapter นะครับผม ตัวนี้จะไม่แถมแบตเตอรี่มาให้นะครับ แบตเตอรี่ต้องเป็นออปชันที่ต้องซื้อเพิ่ม ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นรางเมาส์นะครับสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รวมถึงอะแดปเตอร์ไฟด้วยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นแผงควบคุมมาให้ น้ำหนักค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าวัสดุจะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำหรับยึดตัวเมาส์ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะอ้ามาได้นะครับ แล้วก็ไปหนีบกับเสาเหล็กนะครับ แล้วก็ขันให้แน่น แล้วเดี๋ยวเราตรงช่องนี้เราก็จะสอดตัวนั้นลงไปนะ เพื่อมันติดกับเสาเหล็ก ตัวนี้เป็นสายไฟนะครับสำหรับต่อเข้ากับตัว เอ ซี ตัวนี้จะเป็นสายไฟนะครับ อีกเส้นหนึ่ง อันนี้หน้าตาแปลกๆหน่อย อันนี้ต่อเข้าจากตัวตัวแท่นตัวนี้เข้าตัวไฟของเราตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบให้ดูนะครับ อันดับแรกผมก็จะต่อตัว เอ ซี adapter เข้าไปก่อน ตัวนี้ถ้าเราสังเกตที่แท่นมันจะมีร่องอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นร่องให้รู้เลยว่าต้องเสียบเข้าร่องนี้นะครับ จะวางเข้าไปนะครับ แล้วก็สไลด์ลงแค่นั้นเอง ถ้าใช้งานเสร็จต้องการที่จะเอาตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีนะครับปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ ให้เรากดนะครับ สไลด์ออก ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวที่ออกมาจากตัว เอ ซี นะครับ ให้เสียบปุ๊บแล้วหมุนล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยหนึ่งเราต้องไปหนีบกับเสาเหล็กก่อนนะครับอ่าเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ ส่วนที่ตัวแท่นตัวนี้ชี้ลงอยู่นะ สมมติอันนี้เข้าไปติดกับตัวนะครับเสาไฟละนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้วางเข้าไปแล้วก็เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะโดนยึดอยู่อย่างนี้ ตัวนี้จะมีช่องสำหรับเสียบจากปลั๊กไฟนะครับ มาเข้าที่ตัวหม้อแปลงนะครับ เสียบไปปุ๊บนะครับ แท่นตัวนี้สำหรับควบคุมไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อนะครับจากแท่นนี้นะครับไปที่ต่อไปที่ตัวไฟตัวนี้ หัวตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับ ปลั๊กตัวนี้หัวมันเนี่ยเห็นน่าจะมีจุดแดงๆอยู่นะครับ ที่ตัวแท่นตัวนี้ก็จะมีจุดแดงๆอยู่ ให้จุดแดงตรงกันนะครับถึงจะลงล็อก อันนี้เป็นหน้าตาของมันนะครับ ก็มีปุ่มสองปุ่มนะครับ อันนี้ ซี ซี ที ก็จะเป็นไฟปกตินะครับ แล้วถ้าผมหมุนเราจะมีเอฟเฟกต์มีปุ่มเมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ล็อก ผมต้องเปิดไฟขึ้นมาดูนะครับ วิธีเปิดก็คือแค่หมุนตรงนี้แค่นั้นเอง อันนี้ก็คือเราจะปรับนะครับ มันจะหมุนตามมือเลยนะครับ จน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิของแสงนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับละเอียดอย่างนี้ได้เลย ดูแสงนะครับ อันนี้ สี่พันสามร้อย เค แล้วผมจะปรับไป ห้าพันหกร้อย จะเริ่มขาวขึ้น หกพันห้าร้อย ก็จะขาวขึ้นไปอีกนะครับ สองพันเจ็ดร้อย เค เห็นไหมเริ่มเหลืองละ ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์นะครับ ปุ๊บพอกดปุ๊บเห็นหน้าจอไหมครับ อันนี้จะเป็นผมเลือกเป็น Effect Flash แล้วกัน เราจะใช้ปุ่มนี้ในการเลือกนะครับ ในการปรับตั้งค่า อันนี้จะมี dim dim ก็คือความสว่างนะ อุณหภูมิแสง Interval นั่นคือต้องการให้มันกระพริบ ตัวนี้ผมเลือกจาก dim ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปปรับอุณหภูมิแสง สมมติผมลองปรับเป็น เป็นไฟเหลืองใช่ไหม แล้วก็ผมจะเลือกไปที่ interval คือการกระพริบนะครับ เอาให้มันช้าลงหน่อย เลือกเป็นสักสามวิ เห็นไหม ความถี่ในการกระพริบช้าลงละ Flash Flash ratio นะครับ ก็จะเป็นกำลังไฟนั่นเอง ถ้าเราใส่เยอะๆมันก็จะสว่างมากนะ อันนี้ผมใส่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมใส่เป็น ยี่สิบ สามสิบ เห็นไหม สว่างขึ้น เดี๋ยวลองไปลองเล่นเอฟเฟกต์อื่นดู Storm แล้วกัน Storm ก็คือเหมือนพายุฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ย มี Candle ด้วยก็คือหลอดไฟเป็นแท่งเทียนนะครับ ลองปรับให้มันเป็นเหลืองแล้วกัน จะได้เหมือนเทียนจริงๆนะ เดี๋ยวดูที่ดวงไฟนะครับ ดูจากแสงไฟที่กระทบ ก็จะจำลองเอฟเฟกต์ของสิ่งนั้นๆ ตัวนี้จะมีโฟม reflect มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับผม ส่วนการใช้งานรีโมทคือ Set Channel แล้วก็กรุ๊ปให้ตรงกันนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานตัวไฟได้เลยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ Nanlite จะมีข้อสังเกตนิดนึง ตัวนี้เป็น Nanlite Forza สามร้อย บี นะครับ ตัว B เนี่ยจะย่อมาจาก Bicolor นะครับ แปลว่าครับที่จะปรับอุณหภูมิแสงได้ ข้อดีของไฟตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าสังเกตดูมันจะมีพัดลมอยู่ ซึ่งพัดลมทำงานเงียบมากนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนมาเลย เงียบจริงๆ ไม่มีเสียงเลยนะครับ ถือว่าเป็นไฟที่ออปชั่นมาค่อนข้างครบนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ